โอ้ยมีคลิปอะไรดูบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ มีคนส่ง ฮะ ฮะ เฮ้ย ส่งอะไรกันนักหนาวะ Pirate King เกมมันมีดีตรงไหนวะ ส่งกันจ้างเนี่ย คนเล่นก็เยอะเยอะ เฮ้ย โอ้โห นี่อีก8คน โอ้โห 14 โอ้โห เข้าไปดูหน่อยก็ได้เห็นส่งกันจังอ่ะโอ้ สวัสดีท่านผู้ชมครับก็พบกับรายการ Max Play นะฮะ ก็ เห็นเป็นกระแสกันจังนะฮะสำหรับเกม Pirate King นะครับผมก็เลยจัดให้เลยครับกับเกม Pirate King อ่ะ เอาจริงๆนะเกม Pirate King จริงๆก็ผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน <laughs> ก็เลยมาลองเล่นดูนะฮะ ก็ First Play ไปเลยดีกว่า มันมาถึงก็มีเรือโง่ๆลำหนึ่งนะฮะ <laughs> ไม่รู้มันเล่นยังไงวะ เกมนี้ไปเล่นฟรีบน Facebook นะฮะ ก็ใช่ Pirate King ไง ไม่เถียง โอเค กดรับภารกิจกันเลยดีกว่านะ แต่เป็นเรือโง่ๆซึ่ง มึงเรือแฟนตาซีไปไหนเนี่ย โอ้ ให้ตายเหอะ โอเค กัปตันเอธานนะ ดูรายละเอียดดิ มันมี quest ป้ายแล้วมันมีสร้างเรือ มีนู่นมีนี่มีนั่น โอ้ ระบบมึงเยอะไปไหนเนี่ย โอเค อ่ะ กดมากดได้ตังค์แล้ว อ่ะ อะไรวะ อ่ะ คลิกตรงนี้ อ่ะ คลิก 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 อ่ะ รับภารกิจ โอเค คุณกัปตันพุทธเท่า เอ้า อะไรอ่ะ เอ้า ออกจากเมืองแล้วเหรอ ไม่มีกิว เอ้า โอ้ เรือขวักไขว่ไปไหนเนี่ย โอ้ย ตาย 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 นะครับ ไปอัมสเตอร์ดัม โอ้ ว้าว สมัยแบบ ยุค เรเนซองส์ เรเนซองส์อะไร โอ้ นี่ไปลอนดอนแล้ว ตกลงนี่มันเรืออะไรเนี่ย มึงหาปลาอยู่เหรอ ฮะ อะไรอะ อะไรอะ นี่มึงไฟกันเหรอ ทำให้เป็นศัตรูกด อ๋อ ได้กระสุนปืนลูกซอง ลูกซองเหมือนลูกใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไปตามกับตันเท่าในลอนดอน ไปลอนดอน เอ้า อ๋อ นี่ลอนดอน โอ้ ลอนดอนกับ อัมสเตอร์ดัมอยู่ใกล้ ไม่เกิน 10 วิเนาะ แล้ว อ๋อ แล้วของขวัญ1นาทีก่อน โอเค ไม่เคยเล่นอ่ะ จริงๆ เนี่ย มามั่วกันอยู่เนี่ย อ่ะ หลงทางอะไรเนี่ย เอ้า รายงานป้ายรายวัน อ่ะ เอา ยังไม่ลงทะเบียน เอา อะไรเนี่ย เอา อะไรก็นี่ก็ขึ้นจ้างเนี่ย เอา ไม่มีเสียงเหรอ ไม่มีเสียงเกม ช่างมันเถอะนะ กดเร่งกำลังเดินเรือออโต้อ๋อ ไม่รู้เรื่อยๆครับก็กดไปเรื่อยๆครับนะ โอเค อ๋อมีศึกการค้านะระหว่างยุโรปก็คือมันจะมีสองฝั่งก็คือยุโรปตะวันตกกับยุโรปเหนือนะซึ่งเราอยู่ยุโรปเหนือ <laughs> เอาไปฮัมบูร์กแล้วโอ้ทำไมเมืองมันเหมือนกันเลยวะ นึกถึงอารมณ์แอตแลนติกาแบบไปเมืองไหนไม่เหมือนกันหมดอะ <laughs> โอ้ยตายตายตายมี dungeon มีกองทัพเรือสงคราม หลอมรวม ถาบเจอรี่ เจอรี่อ๋อโอ้โหเรือแฟนตาซีอีกแล้ว เรือผีนะฮะ อะไรฮะแบ็คโพล ไปเติมเงินมี VP อันไหนเช็ค VP ดิอ๋อ จะเช็ค VP เอ้าไฟกันอีกแล้วเหรอ ตาย อะไรวะง่ายจัง เอ้ยมีอ๋ออันนี้เป็นทุน แล้วไงไปหาไอริน ไอรินอ๋อไอรินที่ใส่กางเกงในลายหมีนะ <laughs> คนละเกม มาดู VIP อ๋อสูงสุด 20 VIP เนาะ โอเคอ่ะก็เดินไปเรื่อยๆเดินเรือไปเรื่อยๆฮะ ไม่มีจุดหมาย <laughs> โอเคเราไปอัมสเตอร์ดัมว่าจ้างอ๋อมีจ้าง เดี๋ยวนะ ของกระดูกอ๋อนี่เจอแบ็คโพลนะฮะ <laughs> แบ็คโพลแล้ว เนี่ย เดี๋ยวมันนึงเอาออกได้ไหมเนี่ย รับก่อนรับก่อนเนี่ยดูคือคนละชื่อนะแต่ทำไมหน้าเหมือนกันนี่หรือว่า เราใช้ระบบโคลนนิ่ง NPC โคลนนิ่งอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะก็กดไปเลยเอามีฉลามด้วย <laughs> มีฉลามว่ายผ่าน ซื้อสินค้าอ่ะซื้อตรงไหนอ่ะ อ๋อตลาดแลกเปลี่ยน อยากซื้อ แร่ทองแดง แหล่งผลิตในลอนดอนเอ้า ลอนดอนผลิตได้ที่เดียวเหรออยากซื้อปืนอ่ะ อยากซื้อปืนอ่ะ <laughs> ซื้อนี่ก่อนแล้วกันนะฮะตาม quest ไปนะครับ โอเคไปทะเลหลวงโอ้น่าจะเป็นทะเลกลางซึ่งน่าจะมีอะไรเยอะแยะไปทางบันโด เอาเนี่ยแต่3 นาทีละก็โอเครับนะครับ ไปบอร์โด โอเคมีก็ยังมีฉลาม2ตัวเหมือนเดิมนะฮะเป็นแบบ เป็น signature นะฮะ <laughs> โอเค เอาซื้อมาขาย เอา แล้วจะซื้อทำหอกอะไรเนี่ยเอานึกว่าซื้อ อ่ะแล้วจะมาซื้อองุ่น คือ ก็ซื้อจากเมืองนึงแล้วไปขายเมืองนึงเหรอ เติมห่อของขวัญครั้งแรกเติมเงินทันทีอ๋อ เติม นั่นไงซื้อแล้วมาขายอีก มีอะไรที่เป็นของเราบ้างไหม อ่ะคลิกรับเสร็จไปอีกแล้ว ภาษีเอา เดินเจงยุโรปตะวันตกกัปตัน ไอ้หน้าเหมือนคนว่าจ้างเนาะ ว่ะ เรียนอะไรวะ แล้วมาเอามาขายอีก แล้วก็ซื้อกลับ แล้วก็กลับ อะไรวะ นี่ให้กูทำอะไรเนี่ย นี่เดินเรือขายของไปขายของกลับมันไม่ส่ง พัสดุ EMS ไปเลยวะ ซื้อของผ่านเน็ตอะเคยอ๋อลืมไปว่าสมัยนั้นยังไม่มี โอเค อ่ะ ซื้ออีกแล้ว อ้าว อ้าว นี่เริ่มเซ็งๆแล้วนะกับเกมนี้มึง อ่ะเดี๋ยวไปดูสร้างเรือดิ สร้างเรือ สร้างเรือ ใช้ทอง เรือใบเล็ก กอดออะไรนะ กระดูกงูเรืออาหรับ กอดอกระดูกงูเหรอ ทองไม่พอ โอ้โห โอ้ ได้12ทองพิเศษ 10% อ๋อ เติมตังค์เติม 10,000 ได้ 19,000 โอ้ my god ใครจะบ้าเติม เดี๋ยวโอ้โห นี่มึง สร้างเรือกลายเป็นเรือเหาะเนี่ยนะ และสุดท้ายกลับมาเป็นเรือ น้ำ เรือเหาะดาวินชี โอ้ตาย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  เกมนี้มึงจะอลังเกินไปแล้วนะ สร้างเรือเป็นเรือเหาะ ไม่ต้องแตะน้ำกันเลยทีเดียว อ่ะขาย พอใจยัง ซื้อองุ่นอีก อ่ะซื้อเข้าไป ซื้ออีกอ่ะ กูไม่ขายแล้วกูจะมาขายที่นี่อ่ะ เข้าใจอ่ะกูจะมาขายที่นี่ ขายในยุโรปเท่านั้นโอ้ย ให้กูขายอีกกี่รอบวะ fuck เอายังเนี่ย โอ้ย เออ จบสักที ได้เรือใบสามเหลี่ยม เล็ก โอ้โห มึงมาแบบโคตรอลังเกิน แน่ มียิงโชว์ โอ้โห แต่กูอยากได้เรือไอ้บ้าเนี่ย เรืออะไรเนี่ย เรืออะไรเนี่ย เออกดได้ไหม กดขวาไม่ได้ โอ้ย กูว่าแล้วเชียว ภารกิจสำเร็จ ชมทิวทัศน์แล้ว ฮะ อ๋อ ร่วมกองทัพเรือ โอเค โอเค เออ อ่ะ ซื้อของอีกแล้ว ซื้อ แร่ทองแดงโง่ๆอันหนึ่งอีกแล้ว เดี๋ยวจะบอกให้เอาไปขาย เออ เสียงเพิ่งมา โอ้ย อ่ะ คือยังไง เมื่อกี้กูทำอะไร กลางคันแล้วก็ได้ตังค์ เออ คลิกที่นี่ ฮะ คือเราได้2อันเหรอ กูว่ากูซื้ออันหนึ่งนะ เออ อ๋อ คือนี่ไง เรามีเรือเพิ่มอีก1ลำไง ก็เลย ขนของได้2ชิ้น เออ โอเค อันดับอะไรเนี่ย โอเค แล้วก็ซื้ออีกแล้ว เอ้ย แล้วก็กลับไปขายของอีก โอ้ เดี๋ยว เออ ราคามีการเปลี่ยนแปลงสินค้า เอ้า การค้าของผู้เล่นจะส่งผลถึงราคา จะบอกแล้วว่าขายของระหว่างทางอ่ะ <laughs> เออ เราจะใช้กับสัตว์ได้500ประสบการณ์ อ๋อ ใช้ไอ้นี่ดิ ใช้ได้ปะ เอ้า ทำไมมันใช้ไม่ได้อ่ะ โอ้ย อ่ะ ได้ของ เออ แล้วก็ซื้อองุ่น แล้วก็เอาไปขายใช่ไหม นั่นไง คือไม่เข้าใจว่าจะส่งมาทำไมวะ ส่งมาแล้ว นี่ ไปดูดิ ทะเล สาบานว่าเรือ นี่มันเรือแมวอะไรเนี่ย ขบวนเรือ6อันโห เดี๋ยวนะ ซูมแบบออกได้ไหม โอ้ย ตาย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  ดันเจียน เขาดันเจียนนี่ อ๋อ พลังศึก ดันเจียนคนเดียว อะไรลองเข้าดิ ฮะ โจมตี โอ้ อะไรอะ อยากให้ช่วยยกเลิกต่อสู้ออโต้แสดงผลลัพธ์ แบบ กดจบเลยได้เปล่าอ่ะ อ๋อเนี่ย เออ ได้แล้ว นะ ดันเจียนก็ไม่เท่าไหร่นะ โห แต่เส้นทางมึงจะ <sighs> ก็ไปตีเรือนู้นเลยได้ไหม นั่นไง สิ้นสุด ท้าดวลแพ้ ไปสร้างเรือกัน โอเค เออ <laughs> กูก็เปรี้ยวเนาะ ไป่ะ เควสต่อ เควสต่อ เออ แล้วอยู่ดีๆเสียงเพลงมันก็หายไป แบบ ไม่มีสาเหตุอีกแล้ว เออ 2เท่า อ่ะ ให้กูซื้ออีก โอ้ย กูให้โอกาสอีก3รอบ ถ้า3รอบมันเดินไปเดินมาอย่างเงี้ย กูเลิกเล่นจริงๆนะเนี่ย เออ อ่ะ ขายของ เฮ้ย โอ้โห เหมือนจะรู้ อปสดม เหมือนจะรู้ เหมือนจะรู้ ตัดให้เลย อะไรอะ ไปหารู ดันดิแลม อะไรเนี่ย โอ้ย อ่ะ รับภารกิจ นี่ไงสถานการณ์ คือเราไปพ่นมาใช่ไหม เออ เอ้ย อ่ะ แล้วก็ กลับมาวนลูปเดิม เฮ้ย เรือ3ลำ อ้าว เราจะได้เรือ3ลำ เอาแล้ว เอาแล้ว ทำซะหน่อย ทำซะหน่อย รูปปั้นด้วงเทพ มึงเทพขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ด้วงมึงเทพขนาดนั้นเลยเหรอ ของส้มซะด้วย บวก10 มันคืออะไรวะ เออ รูปปั้นหัวเรืออ๋อ อะมันมีผลกับพลังป้องกันหลบหลีกทนทานด้วย ของตกแต่งเหมือนชุดเกราะอะไรประมาณนั้นเนาะ อ๋อไม่ต้องซื้อโอเค ไปบอร์โดมึงก็ไปแค่2ที่เนี่ย เฮ้ยง่วงจริงๆเลยเนี่ย ขนาดยังไม่มืดอ่ะโอ้ยเรือดำ เอาทะเลตามหาร่องรอยเรือโจรสลัด เรืออันนี้เปล่าโกอิเมรี่ หรือเรือซันนี่ ไปเรื่อย อ๋อ คือแบบไต่เต้าไงจากแบบ คนขายของก็เป็นโจรสลัดปล้นของมาขายอะไรอย่างเงี้ย เออว่ะแม่ง Pirate King จริงๆด้วย <laughs> เออว่ะ โจรสลัดกัน เดินไปลิสบอน ลิสบอนอ๋อนั่นมันลิสบอน มันเล่นอะไรของกูเนี่ย เอาละไฟกันละกับเรือ เรือมันเจ๋งกว่า เรือเคิร์ก กูเรือใบ <laughs> กูเรือใบนี่เรือเคิร์ก อ่ะตัดจบเลยยังไงก็ชนะโอเค ได้รับ XP ได้ใบเรือเดียว เมื่อไหร่จะได้เรือ3ลำมันเนี่ย นี่กูเดินเรือแบบ โอ้ย เออ ปรากฏนี่ เอาของขวัญ5นาที โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่เพลงแทนแล้วกัน เพลงไม่มีอะไรมากนอกจากแบบ แค่นั้นละจบ ของขวัญลงรายวันอ๋อลงนามลงนาม แชร์เหรอ กูแชร์ก็ได้กูแชร์ก็ได้ แชร์แบบเฉพาะฉันเนี่ยแหละ โอ้ย ไม่เอาหรอกเดี๋ยวแม่งไปโอ้ยเดี๋ยวคนเล่นตามแล้วจะยุ่งอ่ะนะฮะ ไม่มีสินค้าเดี๋ยวคนเล่นตามแล้วมันจะยุ่งเกมมันดีขนาดไหนนะฮะคนเห็นก็รู้ ชวนเพื่อนนั่นไง เพราะไอ้นี่ใช่ไหมเพราะไอ้ที่เป็นชวนเพื่อนนี่ใช่ไหมถึงชวนกูจ้างเนี่ย17 18คนโอ้ หมดตับ ไหนดูไอ้นี่ดิ สภาพการค้า คือเกมนี้รู้สึกแต่มันเน้นการขายของใช่ไหมนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยชอบเลย <laughs> ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนมันฮิตกันจังกับเกมเนี้ยนะฮะ ถึงขั้นแบบต้องชวนเพื่อนกันนักต่อนักต่อหนาเนี่ยนะ โอ้ย ตามโจรสลัดไป เอา คือเราเข้าร่วมกับโจรสลัดใช่ไหม ใช่ไหม เราจะเป็น Pirate King ราชาโจรสลัดนะฮะ เอาตามหาวันพีซไม่ใช่ โอ้ย แล้วไหนโกโรเจอร์ คนละเรื่องอีกแหละ โอ้ย นี่มันกี่นาทีวันเนี้ยฮะ ขอดูนะครับ 18 นาที เจ็ดแม่ง ดาบทองเหลือง โอ้โห ได้ดาบทองเหลืองมาขายใช่ไหม จนป่านนี้ยังไม่รู้ไอ้การนี้มันทำยังไงนะ เนี่ย แล้วมันจะเปิดยังไงเนี่ย หรือว่ากัปตัน แล้วก็ ตั้งค่า อัปเกรด เอาไม่ใช่ เพิ่มอะไรวะ เพิ่มอะไรอ่ะ ใช้เงิน 10,000 แล้วกูมีเงินเท่าไหร่เนี่ย วัตถุดิบไม่เพียงพอ เฮ้ย ยังไงเนี่ย ของยังใช้ อ๋อ มีอัปเกรดอีก คลังเรือเล็ก อัปเกรดอีก อัปเกรดล้มเหลวรัวๆเลย เอา เกาะเบา เอ้ย นี่ต้องอัพ damage นี่เนี่ย นี่เนี่ย ปืนก็บอกเดี่ยว โอ้ ได้ปืนใหม่อีก อัปเกรดเรือต่อ เกาะทะเลทราย เดี๋ยว เกาะทะเลทรายทำไมมันมีป่า ช่างมันเถอะ <laughs> นี่เนี่ย นี่เนี่ย ราคา28เหรียญเอาตังกูหมดเหรอ ชิบหายตังกูหมด กูอัพเกรดไปไม่รู้เรื่องเลย <laughs> โอ้ยรายงาน คาริเบียน โอ้ เดี๋ยวมีอะไรงอก อะไร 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 อันนี้อะไร อันนี้อะไร สมบัติส้ม ไปไงวะ ไปไงวะ โอ้ เลดี้สายชนตกไป เอ้า ตกไปแล้ว ชักเบื่อแล้วนะ ชักเบื่อ ชักเบื่อ เอ้า quest มันจะพากูไปถึงเวลเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะ กูให้เวลาอีก2นาทีอ่ะ จะเอาของขวัญเนี่ย แล้วก็ไฟกับเรืออีก เรือคาราเวล คาราเวลนี่มันหวานใช่ไหม นั่นมันคาราเมล โอ้ย เล่นมุกก็ยังไม่แก้เซ็งเลย <laughs> โอ้ย อุ้ย เรืออะไรเนี่ย ยังกับเรือไวกิ้ง อ้าว โจรสลัด สงครามกองกำลัง อะไรเนี่ย หน้าตาก็เหมือนกันหมด เนี่ย เดี๋ยว <laughs> แค่มึงเอาภาพปิดตามาปิดนี่นะ โถ โคตรลงทุนอะ โอ้ย กองทัพเรือ เอาไง เปิดเมนูไปเรื่อย อ๋อ แบบมีราคา บอก โอ้ เพชรบูไดมอนด์ โอ้ย ได้เงิน15บาท ทำไมมึงเป็นโจรสลัดที่โคตรจนอย่างนี้วะ เอ้ย แล้วไอ้ตรงนี้ก็ใช้กันจ้างเนาะ มันเป็นข้อความไง สุกแล้ว <laughs> สุก โอ้ยเรียกเสียเลย ได้ของอีก แล้วก็ซื้อ แล้วไปขาย สรุปเกมมึงมีแค่นี้ใช่ไหม ซื้อแล้วก็ขาย ซื้อแล้วก็ขาย กูออกท่าแหละ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ไม่ใช่ โอเคครับ ก็ <laughs> โคตรเกลียดเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยว นั่นมัน อะไรเนี่ย โอเคครับ ก็พอดีกว่านะฮะ สำหรับ เกม Pirate King อะ ที่แบบว่ากระแสฮิตกันจังนะฮะ ชวนอะไรนักหนานะ คราวหลังไม่ต้องมาทวนแล้วนะ คือกูเล่นแล้วนะ กูเล่นให้แล้วนะ มึงไม่ต้องมาชวน กูเล่นแล้วนะ กูเล่นแล้ว แล้วบอกว่าเป็นเกมที่